โอเคกลับมาอยู่เบรกที่สองของรายการ Untitled Case episode ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ
ครับ
เรื่องของพี่ทันเนี่ยจริงๆถ้าจะว่าไม่มีกะโหลกก็ไม่ได้นะผมว่ามันก็มีอยู่
มีเหรอ
เออ
อ่ะไม่มันไม่มีเลือด
แต่มันก็น่ากลัวอยู่มันในในแง่ความขนลุกกับช่วงตอนท้ายที่เรานึกภาพตามแล้วมันน่าจะสะเทือนจิตใจคนได้อยู่
โอเค อืม
อืมแต่ว่าเรื่องผมเนี่ยมันมีความตีความธีมคล้ายๆกับของพี่ทันเว้ย
อืม
ซึ่งมันก็แบบเออเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันแต่ก็ผมก็ตัดสินใจอยู่นานว่าเรื่องเนี้ยมันควรจะเล่าแบบไหนให้มันตื่นเต้นที่สุดหรือว่ามันสนุกที่สุด
อืม
ก็เดี๋ยวลองเล่าให้ทุกคนฟังแบบค่อยๆไปแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่เรื่องของคนใกล้ตัวเราใช่ปะ
ไม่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 อันนั้นเดี๋ยวให้เขาเล่าเอง
โอเค
ครับผมเรื่องวันนี้ผมตัดสินใจที่จะเล่าโดยที่อาจจะต้องมีสติในการฟังนิดนึงเพราะว่าผมจะแบ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาเป็นสามส่วน
อืม ครับ
สามเส้นเรื่องแล้วก็เล่าแยกไปทีละอันให้ทุกคนคิดตามแล้วกันนะครับผมจะเริ่มเล่าในส่วนแรกก่อนส่วนแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนสั้นๆแล้วกันแบบไม่ไม่ถึงสองพารากราฟที่จะปูให้เห็นภาพเฉยๆว่าไอ้ส่วนนี้มันเป็นแบบไหนมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องแรกเนี่ยมันเกิดในช่วงปีเกือบ สองพัน ครับน่าจะเป็นช่วงแบบปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปลายๆจนถึงเกือบ สองพัน แล้วที่เมืองเซฟริลิสที่ฟลอริดานะครับที่นั่นเนี่ยมันมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุขมีคุณพ่อชื่อว่า Terry Symansky แล้วก็มีคุณแม่ชื่อว่าคุณแมรี่นะครับทั้งสองคนเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆแล้วก็มีบ้านที่อบอุ่นอยู่สบายดูเหมือนว่าถ้าพิจารณาจากสินทรัพย์ที่พวกเขามีน่าจะเป็นครอบครัวที่มีฐานะพอสมควร
อืม อืม ครับ
เพราะว่ามีทั้งบ้านมีทั้งตัว Terry เนี่ยมี license ในการขับเครื่องบินด้วยแล้วก็มีเครื่องบินส่วนตัวทั้งสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของอสังหาจำนวนมากในพื้นที่แล้วก็ปล่อยเช่าก็คือเป็นเป็น
อืม
landlord แล้วก็อยู่กินอย่างสบายและสงบสุขมากๆคือเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่อยู่ดีกินดีมีความสุขครับแล้วก็ปราศจากจากความทุกข์ร้อนใดๆพวกเขาเนี่ยก็อยู่อาศัยด้วยกันเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีที่ไม่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอันนี้คือทั้งหมดของเรื่องแรกครับคือเรื่องราวของครอบครัวไซแมนสกี้ที่ฟลอริดามาสู่เรื่องที่สองไม่ทันเรื่องที่สองเนี่ยคือส่วนหรือว่าส่วนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องราวของอีกครอบครัวหนึ่งที่อินเดียนาโปลิสหรือว่าที่อินเดียนา
อืม อืม
เป็นครอบครัวที่ชื่อว่าครอบครัวโฮกแลนนะครับครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยริชาร์ดโฮกแลนที่เป็นคุณพ่อมีภรรยาชื่อว่าลินดาทั้งสองคนเนี่ยมีลูกด้วยกันสองคน
อืม
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพวกเขาก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเช่นเดียวกับครอบครัวไซแมนสกี้ก่อนหน้านี้เลยตัวริชาร์ดเนี่ยเป็นคุณพ่อที่มีหน้าที่การงานที่ดีตัวเขาเหมือนจะทำธุรกิจขายประกันเหมือนเป็นเซลส์แมนขายประกันแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่โตกับครอบครัวคือเข้าใจว่าเป็นบ้านแบบห้าห้องนอนแล้วก็ใหญ่โตเป็นมี facility มากมาย
อืม
ที่สำคัญคือมีสปีดโบ๊ทส่วนตัว
รวยมาก
เออน่าจะรวยมากแล้วก็มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมเต็มบ้านเลยพี่ทัน เรียกได้ว่ากินกินหรูอยู่สบายแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากครอบครัวไซแมนสกี้ในเรื่องแรกเนี่ยเพราะว่าครอบครัวโฮแกลนในเรื่องที่สองเนี่ยมีจุดพลิกผันเกิดขึ้นบางอย่างในปีหนึ่งเก้าเก้าสามครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะเกิดจุดพลิกผันขึ้นเนี่ยคุณริชาร์ดเนี่ยที่เป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นสามีเนี่ยก็เป็นคนที่ปกติดีเว้ยคือแบบเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคน
อืม
green flag father เป็นแบบพ่อที่นิสัยดีมากๆอารมณ์ดีแต่ว่าในช่วงที่มันเกิดใกล้ๆกับจุดพลิกผันเนี่ย
อืม อืม
ตัวริชาร์ดเนี่ยเหมือนจะมีพฤติกรรมแปลกๆไปคือเหมือนว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีชอบเล่นกับลูกๆพอใกล้ถึงปีหนึ่งเก้าเก้าสามเนี่ยจู่ๆเขาก็เริ่มขังตัวเองอยู่ในห้องครับ
อืม
เริ่มขังตัวเองไม่พูดไม่จาอยู่ในห้องของตัวเองเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวแล้วก็แปลกไปไม่เหมือนเดิม ตัวลินดาที่เป็นภรรยาเนี่ยก็เชื่อว่าสามีตัวเองเนี่ยกำลังอาจจะ อาจจะกำลังต่อสู้กับความเครียดของการทำงาน
อืม
ภาวะซึมเศร้าบางอย่างหรือเปล่าแต่ว่าเธอเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกติของการทำงานหรือเปล่าเพราะว่าการทำงานมันก็มีช่วงเครียดบ้างเป็นธรรมดาเนาะแล้วก็คิดว่าสักพักเนี่ยเดี๋ยวสามีตัวเองเนี่ยก็น่าจะหาย
อืม อืม
ถ้าเธอให้เวลาสักพักเนี่ยเขาคงจะหายจากอาการทั้งหมดที่เขาเป็นแล้วก็กลับมาเป็นคนเดิม
ครับ
เธอเนี่ยไม่เคยคิดเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากนั้นน่ะเขาจะหายจริงๆไหมพี่ทัน
อืม หายคือ
แต่ไม่ใช่หายแบบหายจากอาการซึมเศร้าแต่หายไปเลย
ตัวหาย
vanish
หายตัวไป
ตัวตนน่ะหายไปเลยเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะ
อา
ริชาร์ดก็หายไปจากเธอและก็ครอบครัวเลยเว้ย เรื่องราวมันเกิดขึ้นในวันที่สิบกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเก้าสามครับ
ครับ
ตอนนั้นน่ะลินดาทำงานอยู่อยู่ที่ทำงานเธอได้รับสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาคือมาจากริชาร์ด ริชาร์ดเนี่ยโทรบอกเธอว่าเขาป่วยหนักครับคือแบบอยู่ดีก็มีอาการป่วยหนักแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างอย่างเร่งด่วน ตัวลินดาเนี่ยก็เป็นห่วงสามีแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณรอได้ไหมเดี๋ยวฉันกลับบ้านไปแล้วก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาลด้วยกัน
อืม
ตัวริชาร์ดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เลยผมป่วยหนักมากแล้วผมต้องเข้าตอนนี้จริงๆแล้วก็วางสายไปเลยพี่ทัน
อา
ปรากฏว่าวันนั้นทั้งวันน่ะ ลินดาติดต่อสามีไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเขาหายไปไหนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามีเธอเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไง
อา ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไปที่โรงพยาบาลไหนมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ ไม่ได้โทรกลับมาหาเธออีกเลย เธอเป็นห่วงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหมครับก็เลยโทรไปเช็คโรงพยาบาลว่ามีคนที่ชื่อว่าริชาร์ดโฮแกลนเนี่ยเข้าไป admit ที่โรงพยาบาลไหนไหม
อืม
แต่โทรไปแบบโรงพยาบาลนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็โทรไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลไหนที่มี record เลยว่าริชาร์ดเนี่ยเข้าไป admit ตรงนั้นน่ะ
อืม
คือไม่มีในในละแวกเลยแล้วก็ตามหาร่องรอยไม่เจอเลย ถึงตอนนี้ลินดาก็เริ่มเป็นกังวลมากครับบางคนรอบตัวเธอเนี่ยก็บอกว่าเขาอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วก็ ไปเป็นจอห์นโดหรือว่าเป็นบุคคลนิรนามที่โรงพยาบาลไหนหรือเปล่าก็เลยเป็นที่มาว่าตรวจสอบประวัติไม่ได้คือเธอก็เลยกังวลมากเพราะว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับสามีของเธอก็ได้
อืม อืม ครับ
จนเธอกลับไปที่บ้านนะครับเขาก็ยังไม่โผล่มาเวลาผ่านไปก็ยังไม่โผล่มาสักทีหนึ่ง
อืม
มันแปลกตรงที่ว่า ถ้าเขาจะหนีไปอ่ะเขาควรจะเอาข้าวของตัวเองไปหรือเปล่านะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาหายไปแบบดื้อๆเลยพี่ทันข้าวของทุกอย่างมันยังอยู่ครบทั้งเสื้อผ้าแปรงสีฟันพาสปอร์ต
อืม อืม อืม
โค้ทเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว
อืม
มันควรจะต้องเอาโค้ทออกไปหรือเปล่าแต่ว่าทุกอย่างมันยังอยู่ที่บ้านหลังเดิมแล้วก็สิ่งที่หายไปเพียงแค่อย่างเดียวคือตัวตนของริชาร์ดโฮแกลนที่หายไปเลย
คือไม่ได้เอาอะไรไปด้วย
ไม่ได้เอาอะไรไปเลย
อา
ความเป็นห่วงของเธอเนี่ยตอนนั้นน่ะมันเริ่ม develop ไปแล้วมันไม่ใช่แค่ความกลัวว่าสามีจะเป็นตายร้ายดียังไงแต่ว่ามันเริ่มกังวลถึงอนาคตของครอบครัวแล้วพี่ทันเพราะว่าริชาร์ดเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านเป็นคนที่หาเงินเป็นหลักแล้วก็ตอนนั้นลูกๆของทั้งสองคนเนี่ยยังอายุน้อยมากคือเก้าขวบกับหกขวบยังไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ยังเด็กมากยังต้องการการ support ทั้งในเชิงคุณพ่อเชิงเชิงเงินการหายตัวไปของริชาร์ดเนี่ยมันน่าจะส่งผลต่อชีวิตของครอบครัวโฮแกลนมากๆมีการสืบสวนต่อหลังจากนั้นครับตำรวจก็ไปตามคือมันมันมีการแจ้งความคนหายแล้วแล้วก็เริ่มไปตามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับริชาร์ดหรือเปล่าปรากฏว่ามันมีการไปเจอรถของริชาร์ดจอดทิ้งไว้ที่สนามบินอินเดียนาโพลิสครับ
อืม ครับ
แต่ว่ามันไม่มีชื่อของเขาเนี่ยอยู่ใน record ของการขึ้นเครื่องออกเลยคือ
คือไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน
ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินออกไปจากเมืองอินเดียนา
อืม
นั่นแปลว่ารถเขาจอดทิ้งไว้แต่ตัวเขาหายไปไหนไม่รู้
ไปไหนอีก ที่เขาลึกลับ
ไม่มีโรงพยาบาลไหนอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไม่มี
ครับ
record ว่าขึ้นเครื่องบินหายไปไหนลินดาแล้วก็ลูกๆเนี่ยก็เริ่มอับจนหนทางครับเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้เลยทั้ง
อืม
ทั้งเงินทั้งของต่างๆหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยไปต่อได้เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆเป็นเป็นหลักวันหลักเดือน
ครับ
จนสุดท้ายมันก็ไม่มีการติดต่อกลับมาจากจากริชาร์ดอีกเลยครับ
อืม
สิ่งเดียวที่ครอบครัวได้รับหลังจากนั้นไม่ทันเชื่อป่ะว่ามันคือจดหมาย Happy Birthday จากริชาร์ดที่ถูกส่งมาให้ลูกๆในช่วงแบบซัมเมอร์ในช่วงหลายเดือนต่อมา
แต่ตัวไม่รู้อยู่ไหน
ตัวไม่รู้อยู่ไหนมันเป็นจดหมาย Happy Birthday ที่ส่งมาพร้อมกับเงินห้าสิบดอลลาร์
ครับ
เขียนเอาไว้ว่า Have have a super birthday หรือว่าขอให้มีความเป็นวันเกิดที่สุดยอดไปเลยนะแล้วก็พูดชมลูกๆว่าแบบเอ้ยลูกเป็นเด็กดีมาก
อืม
พ่อเนี่ยคิดถึงแล้วก็อยากเจอลูกๆมากเลยแล้วก็เหมือนแบบพูดว่ามันคงจะดีนะถ้าเราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หายตัวไปแล้วก็ไม่ไม่มาปรากฏตัวให้กับครอบครัวเห็นอีกเลยเว้ย
ครับ
และเนี่ยคือครั้งสุดท้ายที่ครอบครัวโฮแกลนเนี่ยได้รับการติดต่อมาจากริชาร์ดก่อนที่เขาจะหายแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยหลังจากนั้นเนี่ยพี่ถันคือลินดาเนี่ยก็ถูกสอบสวนจากเจ้าหน้าที่นะเพราะว่าแบบอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของสามีหรือเปล่าแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าริชาร์ดเนี่ยอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาหรือเป็นขบวนการมืดๆอ่ะด้านเทาๆแล้วก็ต้องหนีออกไปหรือเปล่าเนาะแต่ว่าตัวลินดาที่เป็นภรรยาเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลยเว้ยคล้ายๆกับเรื่องของพี่ทันว่าแบบมันจะมีเส้นบางๆที่เขาเองก็
ไม่กล้าข้ามไปอืม
ไม่ได้บอกทุกอย่างเข้ากันและกันว่าแบบ
อืม
คุณสามีอาจจะมีปัญหานี้อยู่แต่ลินดาไม่รู้
อืม
ลินดาไม่รู้อะไรเลยว่าสามีเนี่ยต้องเผชิญกับอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วเธอเธอรู้แค่ว่าหลังจากนั้นน่ะชีวิตของเธอแล้วก็ครอบครัวเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าริชาร์ดเนี่ยไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยคือพวกเขาหลังจากนั้นมันคือการสูญเสียทั้งหมดของชีวิตก็คือสูญเสียทั้งเงิน
ครับ อืม อืม
สูญเสียบ้านสูญเสียรถแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยหลังจากนั้นครอบครัวของลินดาเนี่ยคือคือคุณพ่อคุณแม่ของลินดาเนี่ยก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยครับแล้วก็พยพยายามประทังชีวิตกันไปเลยว่าต้องแบบจูงมือใช้ชีวิตกันต่อไปแบบทุลักทุเล ลูกๆที่ยังเด็กนะตอนนั้นน่ะก็ มีอาการแบบกระทบกระทั่งทางจิตใจคือ มีความก่อนหน้านี้เขามีความหวังว่าคุณพ่อจะกลับมานะว่าแบบอีกสักพักเดี๋ยวคุณพ่อก็อาจจะกลับมา จนวันแล้ววันเล่ามันก็ไม่กลับมาสักทีหนึ่งจนสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีวันที่มันจะสมหวังอีกแล้วไอ้บาดแผลตรงนั้นน่ะมันทำให้เด็กๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กมีปัญหาครับขาดพ่อแล้วพ่อทิ้งไป
อืม
จน develop ไปเป็นสู่แบบพฤติกรรมที่มันค่อนข้างแย่คือการเสพยาเสพติดติดยาหรือว่าเข้าคุกเป็นว่าเล่นอะไรพวกนี้คือเป็นชีวิตที่เหลวแหลกแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็กลายกับก็แตกหักแล้วก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย
อืม อืม
จนเวลาผ่านไปสิบปีเนี่ยริชาร์ดโฮแกลนเนี่ยก็ถูกทางการครับประกาศให้เป็นผู้เสียชีวิตมันเป็นสัญญาณให้ลินดาแล้วก็ครอบครัวเนี่ย move on ไปข้างหน้าแล้วก็ได้แต่งงานใหม่แล้วก็ค่อยๆตั้งหลักกับชีวิตใหม่นะครับ
อืม
อันนี้คือเรื่องราวส่วนที่สองไม่ทัน
อืม
คือเรื่องราวส่วนแรกเนี่ยคือครอบครัวไซแมนสกี้ที่เป็นครอบครัวที่ปกติดีอยู่ที่ฟลอริดาเนาะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอันเนี้ยส่วนที่สองเนี่ยเป็นครอบครัวโฮแกลนที่
อืม
ต้องเผชิญกับความโศกเศร้าที่คุณพ่อเนี่ยหายตัวไปอย่างปริศนาแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
ครับ
เรื่องราวส่วนที่สามเนี่ยมันอยู่ห่างจากสองเรื่องแรกประมาณยี่สิบปีครับพี่ทัน
อืม
มันเกิดขึ้นในปีสองพันสิบสามกับคนคนหนึ่งที่ อยู่ดีๆก็นึกครึมครับคือเหมือนนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วก็เหมือนคุยกับญาติๆอะไรพวกเนี้ยแล้วก็นึกครึมขึ้นมาว่าอยากรู้จังเลยว่าญาติๆของตัวเองเนี่ยเป็นใครบ้าง
อืม
ทำอะไรกันอยู่บ้างเขาก็เลยไปเข้าเว็บที่ชื่อว่า ancestry dot com
อีกแล้วเว็บนี้
ancestry dot com ที่
อีเว็บหา ดี เอ็น เอ
เออที่เอาไว้หา ดี เอ็น เอ แล้วก็ไปสืบหาวงศาคณาญาติว่าตัวเองเนี่ยมีญาติคนไหนบ้างอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
คือผู้ชายคนนี้เขาก็ไป ไถดูในเว็บนี้แล้วก็ แบบกำลังเพลิดเพลินอยู่เลย ปรากฏว่าระหว่างที่เขากำลังไถเนี่ยครับเขาก็ไปสะดุดเข้ากับชื่อของญาติคนหนึ่งสมมติว่าเป็นนาย
อืม
เอ แล้วกันพี่ทัน
อืม
นาย เอ เนี่ยมีประวัติว่ายัง active หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ตัวเขาเนี่ยตัวญาติคนนี้ก็รู้จักนาย เอ เป็นอย่างดีคือแบบน่าจะเคยเจอกันตอนเด็กๆหรือว่ามีความ สนิทสนม สนิทชิดเชื้อกัน แต่ว่าเพราะว่ารู้จักดีเนี่ยแหละพี่ทันถึงได้รู้ว่าไอ้นาย เอ เนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแบบยี่สิบปีที่แล้ว
อา
แล้วทำไม
เออ
ถึงยังมี record ว่ายังมีชีวิตอยู่
เออทำไม record อยู่เออ
คือเขาดูสิ่งนี้ในปีสองพันสิบสามเนาะ เขาก็เห็นว่าเฮ้ยในปีหนึ่งเก้าเก้าสามหรือปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยหลังจากที่นาย เอ เสียชีวิตไปไม่นานเนี่ย
อืม
ทำไมเขาถึงแต่งงานวะ คือคนตายแล้วเนี่ยไม่สามารถแต่งไม่น่าจะแต่งงานได้
ไม่ควรจะแต่งงานอีก อืม
คือมันก็กลายเป็นว่า ไอ้การค้นพบครั้งนี้มันเป็นการค้นค้นพบครั้งใหญ่ที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจได้ทันทีว่ามันน่าจะมีใครสักคนเนี่ยแหละที่มาแอบอ้างแล้วก็สวมรอยตัวตนของนายเอญาติของเขาแล้วก็ใช้ชีวิตในชื่อของญาติของเขาเนี่ยมาตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เป็นการค้นพบครั้งใหญ่ที่เขาก็ไปปรึกษากับครอบครัวว่าเฮ้ยมันมันยังไงวะมันใครวะเนี่ย
อืม
สุดท้ายก็เลยคุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่า จะไม่บอกเรื่องนี้กับตำรวจ
อ้าว
เพราะว่ากลัวว่าไอ้ไอ้ตัวตนปลอมตัวเนี้ยมันจะมาทำร้ายร่างกายครอบครัวของเขาหรือว่ามามาแบบ
อ๋อ
มาสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว
กลัวความปลอดภัย
เออก็เลยตัดสินใจจะแบบเอออยู่เงียบๆไปแล้วกันต่างคนต่างอยู่
อืม
แต่สุดท้ายไม่ทันสามปีผ่านไปอ่ะ พวกเขาก็คุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเรื่องนี้มันไม่ควรจะเงียบว่ะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่เขาควรจะเหยียบเอาไว้แล้วก็
อืม
ตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเพราะว่ามันน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยไปบอกตำรวจแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง และเนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดสามส่วนที่ผมเล่าทั้งหมดครบถ้วนแล้ว
อืม
บางคนน่าจะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องได้อาจจะมีทฤษฎีเป็นของตัวเอง
อืม
แต่ว่าผมจะเฉลยความจริงข้อหนึ่งแล้วกันที่อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดมากขึ้นถ้าทุกคนจำชื่อตัวละครได้นะผมย้อนไปอีกรอบหนึ่งว่า
อืม อืม อืม
เรื่องราวส่วนที่หนึ่งคือครอบครัวไซมอนสกี้ประกอบไว้ด้วยคุณ Terry แล้วก็แมรี่ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะส่วนที่สองคือครอบครัวโฮแกลนก็คือริชาร์ดกับกับลินดาที่เป็นสามีภรรยากันริชาร์ดเนี่ยหายตัวไปส่วนที่สามคือเรื่องราวของญาติคนหนึ่งที่
อืม อืม อืม
บังเอิญไปถ่ายเว็บแล้วก็ไปเจอว่าแบบเฮ้ยญาติคนหนึ่งที่ควรจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
กลับยังมีชีวิตอยู่
อืม
ความจริงที่ผมเฉลยหลังจากนี้คือชื่อจริงๆของนายเอที่ควรจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
จนกระทั่งญาติไปเจอประวัติเนี่ยครับนายเอเนี่ยมีชื่อจริงๆว่า Terry Symansky นั่นเองครับ
อา
ก็คือคุณพ่อของเส้นเรื่องแรกนั่นเอง
อา อา เออ ๆ ๆ
คือ ครอบครัวไซมอนสกี้เนี่ยอยู่กินกันมาเรื่อยๆแต่งงานกันในปีหนึ่งเก้าเก้าห้า
อา
ในปีสองพันสิบหกที่มีการแจ้งความเรื่องนี้แจ้งความก็คือไอ้ญาติคนนั้นไปแจ้งความว่ามีมีตัวตนปลอม
โอเคๆ
แต่ความจริงแล้วไม่ทันตัว Terry Symansky ตัวจริงอ่ะควรจะเสียชีวิตไปตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้ว
เป็น สิบ กว่าปีเลยนะ
เออยี่สิบกว่าปี
อืม
แล้ว คำถามสำคัญคือแล้ว Terry Symansky ตอนเนี้ย คือใครกันแน่เว้ย
เออ เออ ๆ
คือการแจ้งความของญาติคนนั้นในครั้งนั้นนะว่าว่าแบบเอ้ยมันมีคนปลอมแปลงตัวตนเป็นญาติของผมอยู่เนี่ยมันนำไปสู่การที่ตำรวจเนี่ยบุกไปถึงหน้าบ้านของ Terry ครับแล้วก็เรียกเขาเนี่ยเคาะเคาะเคาะประตูแบบเรียกมาสอบสวน
เออ
พอถูกตั้งคำถามแบบจี้เข้าเรื่อยๆเนี่ย Terry ก็ยืนยันว่าเฮ้ยผมมาคือ Terry จริงๆผมมีตัวตนจริงๆนะเขามีหลักฐานคือเป็นใบขับขี่ที่เป็นชื่อ
อืม
Terry Symansky
อืม
ก็แบบอ่ะเข้าใจได้
อืม
มีรหัสประกันสังคมเป็นบัตรประกันสังคมว่าแบบเฮ้ยชื่อ Terry Symansky จริงๆนะ
เออ
แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เป็นหลักฐานตอบโต้คือใบมรณบัตรของ Terry Symansky อ่ะ
<laughs> เหี้ย เออ แปลกดี โอเค
กูมีสิ่งนี้เว้ย
<laughs>
นั่นแปลว่ามึงตายไปแล้วแล้วมึงเป็นใคร เขาก็ยื่นไปแล้วก็บอกว่า
เออ
นี่ครับผมมีสิ่งนี้ครับ
เออ
ปรากฏว่า Terry Symansky เนี่ยเห็นสิ่งนี้แล้วก็แบบจนมุมแล้วแบบอ่ะกูต้องยอมรับแล้วสินะ
อ๋อคือยอมมอบ
ยอมมอบว่าอ่ะผมไม่ใช่ Terry Symansky แต่ว่าชื่อจริงๆของผมเนี่ยคือริชาร์ดโฮแกลนนั่นเองครับ
ก็คืออีกบ้านหนึ่ง
คืออีกบ้านหนึ่งคือของเส้นเรื่องที่สองคือสามีที่หายตัวไปอย่างปริศนาในเรื่องราวส่วนที่สองนั่นเอง น่าจะงงแล้วแต่ผมจะมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในไทม์ไลน์ไหนบ้างแล้วกันครับ
ครับ
ในในไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี้ยจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันคือเส้นเรื่องที่สองไม่ทันก็คือครอบครัวของโฮแกลน คือเรื่องราวของครอบครัวโฮแกลนเนี่ยที่วันดีคืนดีริชาร์ดเนี่ยที่เป็นพ่อนะก็เป็นเสาหลักของบ้านเนี่ยกลับโทรมาบอกภรรยาว่าแบบเอ้ยผมป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปตลอดกาล ตัวสาเหตุหรือว่ามูลเหตุจูงใจที่เขาแบบหนีออกจากบ้านหรือว่าพยายามหายตัวไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนท้ายแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะผ่านการวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดีครับเพื่อให้เหลือร่องรอยน้อยที่สุดแล้วก็ไม่มีใครตามได้มันจะไม่ใช่อุบัติเหตุหรือว่าไม่ใช่การแบบหายตัวไปโดยไม่เจตนาแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยน่าจะผ่านการวางแผนมาแล้วเรียบร้อยนั่นเอง
อืม ครับ
ในวันนั้นที่ริชาร์ดหายตัวไปเนี่ยเขามุ่งหน้าออกจากอินเดียนาครับไปที่ฟลอริดาแล้วก็ไปเริ่มตั้งหลักใหม่ที่นั่น ที่นั่นเนี่ยที่ฟลอริดาเนี่ยเขาได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ราคาย่อมเยาอยู่ครับเหมือนแบบเพื่อไปใช้ชีวิตใหม่หรือว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งบังเอิญมิทันว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เขาเช่าอยู่คือเอ็ดเวิร์ดไซแมนสกี้ซึ่งเป็นพ่อของ
อืม
Terry Symansky
อา
ซึ่งในปีนั้นน่ะมันคือปีหนึ่งเก้าเก้าสาม Terry เนี่ยเสียชีวิตไปในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเอ็ดเวิร์ดผู้เป็นพ่อเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงแบบเพิ่งสูญเสียลูกชายไปยังอยู่ในภาวะโศกเศร้าอยู่
อาๆอา
ตัวริชาร์ดเนี่ยก็เข้าไปแล้วก็ เริ่มมีแผนขึ้นมาว่าเฮ้ย หรือว่าเราน่าจะใช้แต้มต่อตรงเนี้ยที่คุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยยังคงโศกเศร้าจากการสูญเสียลูกชายอยู่เนี่ย
อืม
เข้าไปตีสนิทแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆหลอกล่อให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเล่าเรื่องของลูกชายให้ให้เขาฟัง
อ๋อ จะได้ปลอมตัวได้
จะได้ปลอมตัวได้
อา
คือค่อยๆไปตีสนิทแล้วก็บอกเอ้ยคุณพ่อไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ผมเข้าใจดีมันเป็นการสูญเสียแล้วก็ค่อยๆให้ให้คุณพ่อเนี่ยเล่าเรื่องของ Terry ให้เขาฟังทั้งหมดเลย
อา
พอเล่าไปเล่ามาเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจชีวิตของ Terry มากขึ้นเริ่มเข้าใจตัวตนมากขึ้นและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ใช้จังหวะที่แบบเอ็ดเวิร์ดเผลอในการขโมยมรณบัตรของ Terry ออกมา
ไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นสำเนาหรือว่าขโมยทักอย่างออกมาเนี่ย
อาๆ อา ๆ
แล้วก็เริ่มต้นจากการใช้มรณบัตรเนี้ยไปต่อยอดเป็นใบแจ้งเกิด ผมไม่รู้ว่าทำไงแต่ว่าเอาใบแจ้งเกิดเนี้ยต่อยอดเป็นใบขับขี่พี่ทัน
อา
คือพอได้ใบขับขี่มาเนี่ยมันเหมือนเป็นการปลดล็อกแล้วว่าผมสามารถใช้ชีวิตอยู่ในฐานะ
อา
Terry Symansky ได้จริงๆครับ
อืม
แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตในฐานะ Terry เนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้วยชื่อใหม่เนี่ยเขาก็ได้ไปพบรักกับแมรี่แล้วก็ไปแต่งงานกันซื้อบ้านค่อยๆทำธุรกิจซื้อที่ดินมีลูกสร้างครอบครัวที่สงบสุขแล้วก็ มีกิจการต่อยอดมากมายคือใบอนุญาตขับเครื่องบินเนี่ยยังเป็นชื่อ Terry Symansky เลยแต่ว่าตัวจริงเนี่ยคือริชาร์ดโฮแกลนนั่นเอง คือเขาก็ใช้ชีวิตแบบ มีความสุขไปเรื่อยๆไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยเลยแล้วก็ผ่านไปยี่สิบปีมีตำรวจโผล่มาที่หน้าบ้านแล้วก็สุดท้ายก็ความแตกว่าเขาเนี่ย
อืม เป็นแบบนั้น
คือริชาร์ดโฮแกลนนั่นเอง
อา
ประมาณนี้คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือเฉลยประมาณนี้ที่ทันงงตรงไหนไหมผม recap ให้
เข้าใจเข้าใจ
โอเคโอเค
ก็คือใช้ช่องโหว่ของระบบราชการเอกสารราชการเนี่ย
ประมาณนั้นในการแบบปลอมแปลงตัวตน
ไป ปลอมแปลงตัวตนเป็นคนที่ตายไปแล้ว
เออเออ
เพื่อหวังประโยชน์
เพื่อเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองผมก็ไม่รู้ว่า ตื้นลึกหนาบางมันยังไงแต่ว่าเขาแค่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่
เออ อันนี้น่าสนใจคืออยากรู้เหมือนกันว่าทำมันทำไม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 รู้รู้ว่าทำอย่างไรแต่ทำไปทำไมวะ
เออ อืม นั่นแหละนั่นแหละ คือมันมีเฉลยอยู่บ้างคือ
อ่า
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะผมคิดว่าเรามา recap กันก่อนดีกว่าว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีความบิดเบี้ยวตรงไหนบ้างผมคิดว่าสิ่งที่อยากพูดถึงเนี่ยมันคือความพังของเรื่องเนี้ย
อ่า ครับ
ในวันที่ความจริงเปิดเผยอ่ะมันคือมือมันคือ
อืม
moment ที่แบบเจงก้าที่ล้มลงมาพี่ทัน
อืมอืม
คือทุกอย่างมันพังทลายไปหมดเลย ครอบครัวปัจจุบันของริชาร์ดเนี่ย ก็พังเว้ยเพราะว่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าพ่อของพวกเขาเนี่ย ไม่ได้ชื่อ Terry อ่ะ
อืม
คือพ่อของเขาไม่ได้นามสกุลเซเมนสกี้แต่ว่าครอบ
อืม
นามสกุลโฮแกลน ที่สำคัญคือเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วแต่ว่าหนีครอบครัวเก่ามาแล้วก็มันมีครอบครัวใหม่คือพวกเขาคือลูกเนี่ยก็เกิด identity identity crisis ว่าแบบตัวตนของพวกเขาเนี่ยคือใคร
อืม
มันไม่ใช่นามสกุลไซมอนสกี้ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่
อืม
มันนำไปสู่คำถามมากมายว่าตัวริชาร์ดตัวอะไรพวกนี้มันคือใครแล้วเราจะเชื่อใจเขาต่อไปได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆกับครอบครัวปัจจุบันของริชาร์ดโฮแกลน
อืม อืม
ตัวครอบครัวไซมอนสกี้ที่เป็นแบบเจ้าของ identity เองเนี่ย
อืม
ก็โมโหกับเรื่องนี้มากว่ามันมีใครไม่รู้อะมาขโมยตัวตนของญาติที่เสียชีวิตไปแล้วก็
อืม อืม
ใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆอะคือมันก็น่าโมโหว่าแบบ
อืม
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงเนาะมันโทษได้ทั้งตัวตนคนทำแล้วก็ระบบราชการด้วย
ใช่ ใช่ แล้วเรื่องจากไม่เกิดขึ้นถ้าคนไม่มีไม่มีคนไหนที่แบบไม่มีมีเวลาว่างไปเปิดเว็บเล่นน่ะ
เออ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 คือถ้าไม่ไปถ่ายเว็บก็คือไม่มีทางรู้เลย
<laughs> ก็ไม่มีทางรู้เออ
เออแต่สุดท้ายไม่ทันฝั่งที่น่าจะโกรธที่สุดอ่ะน่าจะเป็นฝั่งครอบครัวดั้งเดิมของริชาร์ดนั่นเองคือหรือว่าครอบครัวโฮแกลนนั่นแหละที่พอตำรวจโทรมาหาลินดาแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังเนี่ย
อืม ครับ
ในหัวของลินดามันมีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยอะว่า เขาทำไปได้ยังไงอะ
อืม
คือเขาหนีครอบครัวตัวเอง ไปสร้างครอบครัวใหม่ โดยที่ระหว่างนั้นน่ะ ไม่ได้ส่งเสียไม่ได้ทักมาถามไถ่เลยว่าลูกๆเป็นยังไงบ้างมีแค่ส่งการ์ด Happy Birthday มาแต่ก็มันก็แค่นั้นน่ะ
อืม
คือเขาทิ้งครอบครัวไปอย่างไร้เยื่อใยแบบนี้ได้ยังไงเป็นสิ่งที่ลินดาเนี่ยตั้งคำถามมากๆเออไม่มีคำบอกลาหายไปเลย
ไม่มีคำบอกลา อืม
สิ่งที่ริชาร์ดทำเนี่ยทุกคนก็ลงความเห็นกันว่ามันคือความเห็นแก่ตัวขั้นสุดละกันทำร้ายคนมากมายในระดับที่ ไม่สามารถอภัยได้แต่ว่า สิ่งที่เราโยนไว้ตอนต้นว่าถ้ามันมีเหตุผลบางอย่างที่เขาแบบ
อืม
ทำแบบเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะพอคุยกันได้ว่าแบบเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
อืม
แต่ว่าเหตุผลที่เขาบอกกับตำรวจอ่ะคือเขาบอกว่า เขาต้องการที่จะหนีภรรยาครับ คือเหมือนว่าที่บ้านหนึ่งของเขาที่อินเดียนาหรือครอบครัวโฮแกลนเนี่ย
อืม
เขากำลังมีปัญหากับภรรยาและเขาไม่อยากไม่อยากหย่ากับภรรยาก็เลยหนีมา
อืม สุดท้ายแล้วมันเรื่องมันง่ายมากคือเขาเป็นแค่คนเห็นแก่ตัวที่หนีหนีชีวิตไปเรื่อยๆหนีปัญหาชีวิต
เออหนีปัญหา ชีวิตมีปัญหาแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ได้จัดการปัญหาอย่างตรงไปตรงมา
อืมอืม
เขาเลือกจะหนีมาอย่างไร้ร่องรอยแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้แบบ
อืม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเนาะแต่ว่า
อืม
ตัวลินดาเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เชื่อว่ามันน่าจะไม่ใช่แค่นั้นหรอกมันน่าจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเงินที่เขาจะไปโกงเงินเพื่อนร่วมงานมา
กำลังคิดเลย
หรือว่าไปมีปัญหากู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ตัดสินใจหนีหนี้หรือว่าหนีกฎหมายไป
เพราะว่า ไอ้การหนีปัญหาเนี่ย
อืม
ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าหลายๆคนเวลาหนีต้องการแบบไม่มีตัวตนแล้วมันกลัวความผิดอะไรบางอย่างไง
เออเออเออ
มันจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้นะ
นั่นแหละเออผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วย
ครับ
แต่สุดท้ายทั้งสองเหตุผลเนี้ยมันก็ไม่มีอันไหนฟังขึ้นอยู่ดีเว้ยมัน
อืม
มันไม่ใช่เหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะไม่ติดต่อกลับมาหาครอบครัวเลยเรากับว่า มันมีความเป็นห่วงใดๆต่อลินดาแล้วก็ลูกๆเลยลูกๆเลยแม้แต่นิดสักนิดเดียว
ครับ
ผลสรุปของเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับคือในปีสองพันสิบหกเนี่ยริชาร์ดก็ถูกจับเนาะจากการแจ้งความในครั้งนั้นและในปี
อืม
สองพันสิบเจ็ดเนี่ยเขาก็ยอมรับข้อหาปลอมแปลงตัวตนขโมยตัวตนแล้วก็ถูกตัดสินให้จำคุกแค่สองปี จำจ่ายค่าชดเชยใดๆที่เขาเคยก่อไว้แล้วก็เข้าไปติดคุกเป็นเวลาสองปี
เรารับผิดชอบกับครอบครัวยังไงวะ
เออสุดท้ายเนี่ยพอออกมาในปีสองพันสิบแปดเนี่ยเขาก็ปล่อยตัวออกมาแล้วก็เหมือนแบบต้องไปจ่ายค่าชดเชยให้กับ ครอบครัวโฮกแลนด์เป็นจำนวนแบบเกือบสองล้านดอลลาร์เออก็จ่ายหนักอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องชดใช้กรรมหลังจากที่ออกมาจากคุกแล้ว
อืม ครับ
ประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเรียกได้ว่า hidden love ได้ไหม
ก็เลิฟแหละเพราะว่าไม่มีครอบครัวใหม่ไง
เออแต่ว่ามันก็ มันไม่ใช่เรื่องราวของความรักที่มันมี ความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้
มันหนี
เออมันคือการหนี คือทั้งทั้งเรื่องของพี่ทันกับเรื่องของผมอะกลายเป็นว่าครอบครัวมันจะมีสองครอบครัวนี้แล้วกันมันจะมีแบบกล่องแพนโดร่า
อืม อืม
ที่ถ้าเราไปเปิดออกอะแม่งจะทำ
อืม
พังทุกอย่างพังว่ะ
อืม
ของพี่ทันคือการเปิดเผยว่าเดนิสเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
ของเรื่องผมเนี่ยคือการบอกว่าริชาร์ดโฮแกลนกับ Terry ไซมันสกี้เนี่ยคือคนคนเดียวกันแต่ว่า
อืม อืม
ไม่มีใครในครอบครัวนั้นรู้เลยว่าแบบความลับที่คนคนนี้ปกปิดอยู่มันคืออะไร
เราว่าการการเก็บซ่อนความลับไว้อ่ะ มันก็ คืออะไรแบบนี้เปล่าวะ
อืม
ตอนทุกคนมันจะมีความลับที่ไม่อยากให้ใครรู้จักด้านมืดตัวเองอ่ะ
เออ
แล้วสิ่งเหล่านี้เวลามันเปิดเผยออกมา แล้วมันเกินเบอร์ไปหน่อยอ่ะสำหรับเราอ่ะ
อืมอืมอืม
ทั้งเรื่องยศของเรามันเกินเบอร์ไปหน่อยอ่ะ
ครับ
มันก็แบบทำให้ความสัมพันธ์มันแตกสลายได้แหละ
นั่นแหละครับเออก็ไม่คิดไม่คาดคิดเหมือนกันว่าชื่อธีม Hidden Love เนี่ยมันจะนำมาสู่ เรื่องราวอะไรแบบนี้ได้นะ
ครับ
สองเรื่องก็เป็นอีกธีมที่สนุกดีเหมือนกันครับแล้วก็รอดูว่าพี่โจเนี่ยจะสรรหาเรื่องราวความรักอะไรมาให้เราเล่าอีกนะฮะใน
ครับ หยุดได้แล้วหยุดแล้วหยุดพอแล้วพอแล้ว
ครับผม
อย่าล้อเลียนเขาอย่าแซว
ได้ครับผมจะพยายามโอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ติดตามรายการ Untitled Case ของเราทั้งสองคนได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ